ประเพณีทอดเทียนโฮมซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวอิสาน เป็นอีกประเพณีหนึ่ง ที่มีการสืบทอดกันมานานมากจากรุ่นสู่รุ่น โดยจะมีชาวบ้านจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนำต้นเทียนไปทอดหน้าอีกถูบ้านหนึ่ง ซึ่งมักจะทำกันในช่วงเข้าพรรษา โดยชาวบ้านจะรวบรวมรับบริจาคเงินในหมู่บ้านเพื่อจัดทำเป็นต้นเทียน แล้วนำไปสมทบกับบ้านอื่นๆ จากนั้นเมื่อมาถึงที่วัดแล้วก็จะมีขบวนแห่รอบ บริเวณศาลาและทำพิธีทางศาสนาทอดถวายแก่พระสงฆ์ และมีการประกวดร้องกลอนทำนองสรพัญญะจะมีใช้ในภาคอีสานซะส่วนมาก โดยในแต่ละหมู่บ้านจะส่งเข้าร้องประกวดหรือบางหมู่บ้าน ก็ร้องเพื่อความสนุกเฉยๆ เป็นการสร้างความสนุกสนานเบิกบานในการทำบุญ ซึ่งก็นับว่าเป็นอีกประเพณีหนึ่งที่ได้ทั้งความสนุกความสามัคคีรักใคร่ปองดองกันในชุมชนให้มีความผาสุกอยู่ร่วมกันตลอดไป ติดตามสาระดีๆ ประเพณีท้องถิ่นไปกับเราได้กับท่องเที่ยวทั่วไทยได้นะครับ